สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้หมออยู่ที่บ้านเขาโดนครับตำบล นาสีนวลอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามพี่น้องครับ ตอนนี้นะหมูหันพาพี่น้องมาเบิ่งงัวครับที่ หลังจากเป็นโรคลัมปีสกินแล้วครับเพิ่นถามว่าสามารถที่สิมีลูกได้บ่ครับมื้อนี้หมูหันพาไปเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งว่าหลังจากที่เป็นโรคแล้วนะครับแล้วก็มันเป็นไงแน่นะครับแล้วอาการของโรคที่เกิดจากงัวที่อายุต่ำกว่าหนึ่งเดือนครับเป็นไงแน่ครับแล้วก็ มันเป็นไงล่ะมันสามารถติดติดท้องบ่มาเบิ่งครับมันเป็นไงครับพี่น้อง เอาพี่น้องครับอันนี้คืองัวของแม่น้องโลมาครับก็คือของหมูหันนี่นะครับเป็น ลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับตอนนี้นะครับก็คือแม่ของเขานะครับก็คือตัวนั้นนะครับ ตอนนั้นก็คือท้องนะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับแล้วก็ หลังจากที่คลอดลูกได้ห้ามือครับแม่ก็เป็น ลัมปีสกินครับแล้วก็เฮ็ดให้ลูกตัวนี้นะครับที่แรกนะเขา คิดว่าสิบห้ามือแล้วนะครับมันบ่น่าจะติดมาที่ลูกครับที่นี่พ่อลูกเป็นนะครับเห็นว่าพี่น้องอาการของโรคคือนะครับปากแหว่งนะครับปากแหว่งเพดานโหว่คือว่าไงว่าดังบ่มีนะครับแล้วก็หูก็ขาดครับแล้วก็หางก็ขาดพี่น้องครับ ตรงนี้นะครับคือว่าไงว่าตัวนี้ถือว่าเฮาประคบประหงมพอสมควรครับเฮ็ดให้ เขามีชีวิตรอดอยู่ครับตัวนี้นะครับตะกี้ซื้อว่าแม่กำไลน้องกำไลครับเป็นลูกของแม่อูฐจังซี่นะครับตัวนี้ถือว่าตอนนั้นคือถ้าผู้ใดเห็นคลิป ตอนออกใหม่ๆที่ที่ตามหมูหันนะครับจริงๆว่าตัวนี้เป็นงัวที่งามครับแม่มันก็ใหญ่นะครับแล้วก็ที่นี่ โรคลัมปีสกินนะครับเป็นไงงัวตัวนี้อัปลักษณ์ครับ ก็คือ หูขาดดังดังแหว่งนะครับแล้วก็เหตุให้เนี่ยมีชีวิตรอดนี่บ่ธรรมดาพี่นะครับตัวนี้นะครับก็คือว่าไงว่าหันเป็นคนก็ซ้ำตายขึ้นนะครับนะครับเขาสามารถตายขึ้นเราคิดว่าเมื่อนั้นอาจารย์หมอเบนบอกว่าจะมาเฮ็ดศัลยกรรมให้คือจะมา ตกแต่งจมูกให้นะครับแล้วก็จะมาใส่เหล็กในจมูกให้เขาแล้วจะถามเบิ่งว่าหลังจากสภาพแบบนี้นะครับศัลยกรรมเป็นไงเนี่ยครับพี่น้องที่นี่ผมพาพี่น้องมาเขาเรื่องพี่น้องครับเมื่อนี้คือวัตถุประสงค์ผมต้องการพี่น้องเห็นครับตัวนี้คืองัวแม่อูฐครับ เป็นงัวที่เอ่อให้ลูกเก่งครับแล้วก็ถือว่าเป็นงัวที่งามครับเป็นงัวลูกผสมที่เป็นงัวโบดครับแล้วก็อ้วนตลอดพี่น้องครับก็คือ ท้องบ่ท้องก็เป็นลักษณะนี้คืออ้วนครับแล้วก็ ลำโตตรงครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ คลอดลูกได้ประมาณเดือนกว่าพี่น้องครับ จะเป็นสัตว์พี่น้อง ลูกเป็นลัมปีสกินแต่ว่าแม่เป็นสัตว์นะครับเดี๋ยวนะครับมันนั่น ขออนุญาตนี่ก่อนลุกนะครับ คือ หลังจากที่นะครับเป็นลัมปีสกินได้ประมาณเดือนมันหายจากลัมปีสกินแล้วครับแล้วลูกมันได้เป็นประมาณเดือนกว่านะครับเอ่อแม่กับเป็นสัตว์นะครับ แม่เป็นสัตว์คือมันขึ้นครับจริงๆแล้วผมให้กิน ซี เค Fort Mix พี่น้องครับมือละ มือละสองซอนครับอ่าต่อคาบนะเพราะว่าแห่มันมีภูมิคุ้มกันงัวตัวนี้เป็นลัมปีแค่สองตุ่มก็คืออยู่หน้ากับอยู่ข้างสวงครับนะครับแล้วก็บ่มีอาการอย่างอื่นนะครับก็คือฉีดยาสามเข็มแล้วก็หาย อ่าแต่ว่าปัญหาหลังจากคลอดคือหลังคลอดนี่มีปัญหาคือมดลูกอักเสบนะครับมดลูกอักเสบแล้วก็เต้านมอักเสบครับมื้อนี้เพิ่นเลยได้รักษาเรื่องเต้านมอักเสบแล้วแล้วก็เรื่องมดลูกให้มันล้างมดลูกให้มันจังซี่นะครับ แล้วก็ หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือน อ่าครึ่งนะครับสามารถผสมพันธุ์ได้พี่น้องแล้วก็ติดแล้ว ตอนนี้มันผสม Horse เอ็ก พี หนึ่งสามเจ็ดพี่น้องครับก็คือ ผมบอกได้ว่าตัวเนี้ยถ้าเฮาเลี้ยงเลี้ยงดีๆนะครับเราให้กินอาหารดีๆเฮาสามารถเลี้ยงงัวได้ลูกปีละโตครับตัวนี้คือเอ่อพวกผมนะครับบำรุงอาหารคือให้กิน ซี เค ฟอร์มิกเป็นหลักเลยนะครับมันเฮ็ดให้ตอบโจทย์ว่าเนี่ยครับสภาพลูกคือยับเยินนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับ จะเฮ็ดให้แม่มันเนี่ยครับสามารถกลับสัตว์ได้เอ่อตัวนี้ว่าไงมันเป็นลัมปีแล้วมันมีภูมิคุ้มกันแล้วบ่จำเป็นต้องไปฉีดวัคซีนแล้วครับตัวนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เฮาเบิ่งแล้วว่าแม่มันเนี่ยเอ่อหาตัวจับยากในถูกผสมเพราะว่ามันบ่หันหาเฮาบ่ได้เบิ่งเรื่องเขาครับเรื่องเรื่องโครงสร้างเขาคือลำโตที่ตรงนะครับแล้วก็เรื่องกล้ามเนื้อที่ชัดเจนพี่น้องครับตัวนี้คือเป็นงัวที่หลังตรงนะครับหลักกล้ามเนื้อยาวนะครับแล้วก็ เป็นงัวที่โบดแล้วก็ทรงลูกดีครับนะเห็นบ่นะจริงๆแล้วหันหามันเป็นลำปีงัวตัวนี้อาจจะได้เป็นเงินของหมูหันเลยครับพี่น้องประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าเอาเฮาคือเรียนรู้นำกันจังซี่นะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับผมใส่ ซี เค Force Mix ครับผมขายอยู่ถ้าพี่น้องสนใจซื้อได้ครับถุงละสามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่ง กี่เหมือนปลายทางครับ หากสนใจสนใจคือเบอร์โทรครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ดพี่น้องครับ เอาที่นี่ผมพาพี่น้องมาเบิ่งต่อคืองัวอยู่นี่นะครับเป็นลัมปีที่รุนแรงพอสมควรเพราะว่าเอ่อมันได้คือของผู้อื่นนี่คือเป็นตุ่มสองตุ่มกระหายแต่ว่าอยู่นี่นะตัวแรกที่เป็นก็คือเอ่อเป็นงัวแม่สองแม่นี่ครับที่เป็นนะครับอีกแม่หนึ่งก็คือแม่กวางตัวนั้นผสม เค เอฟ หกแปด ไว้นะครับอ่าตอนแรกผสมเลชิปไว้มันบ่ติดก็เลยผสม เค เอฟ หกแปด ทั้งติดครับพี่น้องประมาณนี้นะครับคืออยู่นี่เขาจะได้งัวลูกปีละโตเลยเพราะว่าจริงๆงัวทรงนั้นก็เป็นงัวลูกกระทบฮินดูบราซิลนะครับแต่ว่ามันจะให้ลูกห่างแต่พอให้กินอาหารที่มีวิตามิน เอ ดีซีเนี่ยสูงๆมันจะให้มันกลับสัตว์เร็วขึ้นครับเฮ็ดให้เขาได้ลูกปีละโตนะครับ เอาอันนี้คือแม่อูฐครับ เอ่อผมให้อาจารย์หมอเบนมาผสมให้ครับ เอ่อตัวนี้คือบักสติปพี่น้องครับ จริงๆแล้วสติปนี่ นี่ครับเป็นลูกซีบาสุกหกครับจริงๆขันห้า บ่เป็นลูกลัมปีสกินครับจะได้เป็นเงินพี่น้องเพราะว่าเอ่อเป็นลูกของแม่กวางตัวนั้นครับตัวนี้ จริงๆตัวนี้มีคนมาจองแล้วพี่น้องหาหมื่นครับที่นี่มันเป็นลัมปีสกินครับแต่เลยเอาไปยังครับ ให้พี่น้องเบิ่งว่ารอดตายได้ถือว่าเก่งครับเพราะว่าตอนนั้นคือถ้าผู้ใดติดตามหมูหันจะฮู้ว่าในเพจครับงัวตัวนี้เยินมาครับพี่น้องตอนนี้คือรองร้อยของโลกคือที่เป็นเป็นตุ่มลายๆนี่คือหมองทุกหมองที่มันเป็นเนี่ยมันจะยังเป็นลายนะครับแต่ว่าหูนี่ก็ยังทะลุครับพี่น้องครับหูก็ขาดนะครับแต่ว่าไอ้โตกำไรโตแม่นี่ดังหะดังขาดนะครับดังวีกพี่น้องนะครับแต่ว่างัวสติปนี่คือเริ่มจะกลับมาแล้วนะครับคือคือว่าไงว่ามันเป็นแค่ลายๆอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นแห้งนะครับแล้วก็มันเลยรักษา เพิ่นว่าเนี่ยสติปนี่คือได้เป็น case study ของมหาลัยสารคามเลยนะครับอาจารย์เพิ่นว่าอ่าเป็นสติปโมเดลคือการเซตตัวลดไข้นะครับรวมกับการดูแลซอยกันมันจะให้มันบ่ตายครับ แล้วก็กำไรโมเดลคือกรณีงัวน้อยนี่หันเพิ่นว่าหันหาเฮาดูแลดีๆบ่มีโอกาสตายเลยตายหน่อยเพราะว่าตอนนี้คือว่าไงว่าหันเฮาปล่อยถิ่มมันก็ตายนะครับเพราะต้องดูแลสำหรับมันมีไข่บ่มีไข่ที่นะครับอันนี้เฮ็ดให้งัวสองตัวนี้มันมันบ่ตายที่นะครับ แล้วก็การใส่สมุนไพรบางเทื่อบางตัวในการซอยในการรักษาครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับเป็นเดี๋ยว อ่าตัวนี้นะครับเป็นงัวซื้อแม่กวางครับพี่น้องเป็นแม่ของบอสติปนี่นะครับตัวนี้นะครับอ่าผมให้กินซีเคโฟนี่คืองัวทรงนี่นะครับปกติแล้วนะครับจะได้ลูกห่างเพราะว่างัวฮินดูบราซิลเนี่ยจะได้ลูกห่างอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้คือเขากินวิตามินที่มันมีความเข้มข้นนะครับ อ่าเฮ็ดให้งัวตัวนี้นะครับตัวนี้ผสม เค หกแปด ได้แล้วประมาณสี่เดือนนะประมาณสี่เดือนนะครับนะครับแล้วก็คิดว่า อ่างัวตัวนี้เป็นงัวที่ซื้อแพงที่สุดเพราะว่าตอนที่ซื้อคือตอนทองหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับตอนนั้นนะครับที่นี่ก็คิดว่าน่าจะขายลูกมันได้เพราะให้ลดแม่ได้เหลือกับเหลือต้นจักหาหกหมื่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผสมติดทองแล้วครับตัวนี้ผสมติดทอง เค เอฟ หกแปด ครับประมาณนี้เนาะจริงๆแล้วผมเบิ่งโตแม่งัวแล้วก็คือบ่ได้เป็นงัวติดโบสนะครับแต่ว่าให้ลูกก็คือให้ลูกเก่งนะครับเก็บเม็ดสีดีแล้วน้ำนมก็ดีหัวนมมันบ่เป็นหัวนมใหญ่ครับเฮ็ดให้ลูกลูกออกมาปุ๊บก็คือกินนมได้เลยนะบ่ต้องมาคุ้มให้กินนมยากครับตัวนี้คือจุดเด่นของเขานะครับ ก็ถือว่าบ่เป็นหยังนะครับตอนนั้นซื้อแพงแต่ว่าก็เลี้ยงไปเรื่อยๆตัวนี้มีอยู่สี่ตัวแล้วทั้งในท้องอีกสองตัวก็เป็นหกตัวพี่น้องครับคราวเดียวกันอาจจะได้ทุนขึ้นแล้วที่นะครับ หลักการซื้อนะครับตอนนั้นคือผู้เฒ่าคนในเบื้องแต่ว่าจุดเด่นของมันคือมันเป็นงัวที่โครงสร้างใหญ่นะครับแล้วมาพาบามันเข้าไปก็เฮ็ดให้เห็นลูกมันแล้วมันส่งลูกเก่งครับตัวนี้ก็น่าจะต่อยอดได้ เป็นแม่บอกไปต่อไปพี่น้องครับประมาณนี้นะครับก็คือเขาเด่นเรื่องน้ำนมครับน้ำนมเด้งแล้วก็โครงสร้างใหญ่นะครับตอนนี้ผสมก็คือ เค หกแปด เขาเติมเนื้อเข้าไปครับ นะครับเติมเนื้อเข้าไปเขาอ้วนครับคือเอ่อตัวนี้มันได้โครงสร้างแล้วนะครับลูกโตต่อไปให้ได้โตแม่เขาจะได้ทั้งโครงสร้างทั้งกล้ามเนื้อครับประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมเบิ่งแล้วว่าตัวนี้ให้ลูกที่เก็บเม็ดสีดีพอสมควรเพราะว่าสติปนี่คือรอเลยพี่น้องครับให้มันโตแม่ก็ได้ราคาดีครับว่าเป็นลัมปีสกินก็ได้ขายในราคาดีครับประมาณนี้นะครับ ก็ผมเลยอยากจะบอกพี่น้องว่าการเลี้ยงวัวอย่างไรให้เฮาบ่ขาดทุนนะครับก็คือเลี้ยงให้ได้ลูกปีละโตครับ ปีละโตคือบ่เสียโอกาสครับในการที่สิเฮ็ดให้เอ่อเฮาสามารถได้ซื้อได้ขายได้นะทุกตัวเพราะว่าบางเทื่อถ้าเฮาปล่อยเวลาให้มันได้ลูกอายุหก เจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนค่อยให้มันผสมคือว่าไงให้ลูกมันย้ายนมก่อนจะผสมนี่เฮาสิเสียโอกาสเพราะว่าเอ่ออย่างน้อยๆถ้ามันซึ่งตอนสองเดือนนะครับเฮายังได้เอ่องัวสี่เดือนแล้วตอนนั้นครับเพราะอาจจะอาจจะได้ราคาอีกราคาหนึ่งสินะครับอย่างหน่อยเขาเพิ่มผลผลิตตัวงัวให้ได้ลูกปีละโตครับพี่น้องประมาณนี้นะครับ เอ่อจริงๆนะครับผมบอกเลยว่างัวตัวเนี้ยอีอูฐผมเนี่ยคือว่าคนมาตอมหลายครับตอนนั้นตอนที่ท้องเอ่อเนี่ยแม่กำไรตองกับไอ้ตัวกำไรตัวนั้นนะครับคนมานำสื่อหลายนะครับพี่น้อง เราก็เฮาก็คิดว่าเฮาอยากจะเป็นแม่บอกแล้วก็เลี้ยงพัฒนาต่อไปนะครับแต่บ่คิดว่าจะมีโรค lumpy skin เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าที่นี่ผมตอบคำถามไปเลยว่า หลังจากที่เป็นลัมปีทั้งสองตัวนี้ก็ยังสามารถให้ลูกได้ปกติเหมือนเดิมครับอันนี้ก็คือเสียงจากผู้ที่ประสบโรค lumpy skin โดยตรงพี่น้องนะครับแล้วก็ งัวเฮาก็เลี้ยงขึ้นกันพี่น้องครับอันนี้เฮ็ดให้เห็นว่า lumpy skin สามารถให้วัวสามารถติดท้องได้ปกติครับ ที่นี่ผมขออนุญาตตีงัวผมเจ้าของให้เบิ่งครับ ตัวนี้นะครับก็คือเป็นงัวลูกผสมที่ ถ้าผมมองภายนอกนะเป็นวัวที่สวยมากแต่ว่ามันไม่มันบ่มีมันคือวันมันมีเขาซื้อพี่น้อง จุดเด่นของเขาคือลำโตที่ยาวและกล้ามเนื้อที่ชัดเจนนะครับแล้วก็เม็ดสีที่บ่มีสีด่างนะครับก็คือสีแดง เม็ดบักขามแดงจนแสบตาครับแล้วก็เป็นงัวโบดนะครับโบดคือขีบหูดำบอกโบดแล้วก็อ่าอ่าอ่าเครื่องดำครับและที่นี่เขาอาจจะมีขาข้างหน้าที่เอ่อบ่ค่อยแข็งแรงอะไรคือว่ามันบ่ใหญ่นะครับก็คือว่าไงปกติมันต้องขาใหญ่กว่านี้ครับอันนี้คือตีงัวเจ้าของครับว่าว่าสีหยอกอย่างเดียวแต่ว่าจุดเด่นคืองัวทุกตัวมีตำหนิทุกตัวบ่มีงัวตัวใด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะครับคืออย่างที่เขาเบิ่งงัวแต่ละฟาร์มเขาจะว่างัวตัวนี้ไม่มีจุดบอดตัวใดต้องแก้ตัวใดครับอันนี้คือกันครับตัวนี้คือเรื่องแข้งขาที่นี่ผมก็เลยเอาฮอตเอ็กพีมาใส่นะครับคือต่อไปลูกตัวใดต่อไปทางหน้าจะเอาใส่ที่พอกระดูกง่ายๆเพราะว่าแม่ได้เฟรมพอดีแล้วครับเราคือกล้ามเนื้อมันมาแล้วนะครับเหลือเม็ดสีมาแล้วต่อไปเขาจะใส่เรื่องกระดูกครับคือจะเติมกระดูกให้เขานะครับประมาณนี้ อ่ะที่นี่นะครับผมกับมือนี้เขาคำนี้ก้อนพี่น้องครับแล้วก็ถ้าสนใจนะผมขาย ซี เค Ford Mix นะครับแล้วก็มีเมาน้ำพี่น้องครับใส่ เอส ไอ เอ็ม นะครับแล้วก็อยากติดต่อกันก็คือเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า สี่นะครับ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ดพี่น้องครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ดครับพี่น้องสำหรับวันนี้สวัสดีครับ